เอาไปสองไป
ขวากิน อ้าวแล้วมันไปอ่านจากตรงไหนวะ
ตาใคร
เห็นหมดนี่เลยเหรอ
ไม่แพนเค้กด้วย ใช่ เป็นดูโอกัน
ใครต้องลงให้ ป้าครับ
เลยทีนี้
ไปเอาของระโบหมาไปเอาหมา
เอ้า
อ๋อนะโบต่อเลยครับ
ลำโบขอมา
อยากได้คิงอีกอ่ะ
มันน่าเออแม่ไม่ต้องเต้นแล้วแม่ไม่ต้องเต้นแล้ว
ระโบขอมาให้หน่อยครับ
อ่า
ระโบ
ให้
โบ
ครับขอ
โบให้แม่เต้น
เดียว
หมา
โบ มันไปเอาหมา
อ่าหน้าแมว
เปิดเลยตรงนี้ แต่เราไม่ใช้ไม่ใช้
แปดใครจะไปฉี่
ใช้ไหมนะ
แต่ติเลยไม่ใช้ไม่ใช้ สิบดาม
โอ้ ยทาแป้งเลย
เอาอันนี้หรือเอาอันนี้
เออเอานี้ก็ได้ อามเทให้เจ๊หน่อยดิ
แม่ครับไม่ต้องนอนกับกันเนาะ
อืม
คุณพ่อนอนคนเดียวแม่นอนคนเดียวตรงนี้
โอเค คิงนี่สองตัวคิงสองคน ได้ได้เอาเร็วดิ
ไม่กูต้องแบบว่าอย่าให้ไปตรงนี้ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นไปเล่นไปก็ถึง
เฮ้ยแม่แม่ห่วงสวยห่วงสวย
เออโหอะไรแบบเนี้ยไม่เอา
มันไม่ได้เต็มไม่ได้อะไรเลย ไม่ตรงเนี้ยมันเหมือนไอ้เนี่ยขี้กากอะมึง ตื่นเช้ามา
แต่เรื่องจริง
ปะกูเดินผ่านพ่อมึงพ่อบอกว่ากูว่าแล้วแป้งหมดเนี่ย กูไม่ได้ทาแป้ง โอ๊ยเข้าจมูก
แล้วก็
เอาดาเดียวไป
ตาดีเทลลุย
เอาทอนได้ไหมอะ
จะหมดแล้ว
เอ้ย
เก็บตาแป้งตามตามกันไป
สิบทาแป้ง อันนี้เจอแป้งไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะอ่ะ อุ้ย นี่เทแป้งเย็นนะ ได้เหรอ
เอาแบงค์แคร์ดีกว่าปะเอาแบงค์แคร์ให้หลานดีกว่า
เอาหน่อยเดียวหน่อยเดียว
ได้ได้ได้
นิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่ะเก็บ อย่าห่วงรออย่าห่วงรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พอแล้วพอแล้วอย่าห่วงรอเอาให้มิดหน้า
เอาเลย โอ้ ย
ไหนดูดิสู้ยายได้ยัง
โอ้
โอ้
ย
ย เพื่อนกินจะได้ไม่เหงา
นะครับ
หมีภู
เหมือนกันเป็นดูโอ ดีเทลต้องกินด้วย
สัตว์หมีภูอีกคนมองค่ะหมีภูเป็นการ์ตูน
ตายแล้ว
หมีภูเป็นการ์ตูนเป็นสัตว์เลยเรา
กินเลย